ทำนายฝันเลขมงคล ฝันเห็นคางคก ทำนายว่า อาจจะได้รับลาภจากผู้ใหญ่ หรือได้รับข่าวดีจากเพื่อนฝูง มีโอกาสได้พบกับความยุ่งยาก อาจมีเรื่องที่ทำให้บาดหมาง ทะเลาะกับคนในครอบครัว หรือคนที่ทำงาน ช่วงนี้หากจะช่วยเหลือใครก็ควรคิดพิจารณาไตร่ตรองให้ดี ทั้งให้ระวังเรื่องการควบคุมอารมณ์ไว้ให้มาก ระวังจะเกิดอุบัติเหตุที่ทำให้เลือดตกยางออก การงาน จะต้องแบกรับภาระงานหลายอย่างที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ ส่วนการเงินไม่ควรเสี่ยงโชค เพราะระยะนี้จะมีเรื่องให้ใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ ทั้งของตัวเองและของคนรอบตัว สิ่งที่ไม่คิดฝันอาจจะเกิดขึ้น ทางที่ดีควรหาเงินสำรองให้ได้มากที่สุด หากมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือในเรื่องการเงินต้องตัดใจให้ดี ควรถามความเห็นคนรอบข้าง มีโอกาสที่จะได้เงินคืนไหม ส่วนเรื่องความรัก คนที่โสดอยู่ในตอนนี้ต้องใจเย็นๆก่อน อย่าเพิ่งไปสนใจกับความรักมากนัก ควรหาความสุขให้กับตัวเองก่อน เช่น ไปเที่ยวหรือพักผ่อนบ้างก็ดี มีโอกาสที่จะรู้จัก แนะนำคนที่มีนิสัยดี จิตใจดี ชอบช่วยเหลือคนอื่น ชอบทำบุญมาให้ ไม่ควรรีบร้อน ส่วนคนที่มีคู่ ระวังมีปากเสียงกัน ระยะนี้ให้ระวัง ให้ระวังความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างคนรักกับเพื่อนสนิท ที่อาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อ หรือรักสามเศร้า ความรักอาจไม่ได้ดีได้ดั่งใจคิดไว้ มักจะได้ยินเรื่องราวที่ทำให้ไม่สบายใจอยู่บ่อยๆ พยายามหนักแน่นให้มาก ไม่หูเบา เลขนำโชค สองเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดเก้าสอง